สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพีรดาค่ะวันนี้ จะมาตอบคำถาม A ถึง Z กไก่ถึงฮ นกฮูกค่ะ
หมูหน่อย5ตัวอะไรจ๊ะ
5 E คอคนขึงขัง
10ตัวอะไรจ๊ะ
10 J ซอช้างวิ่งหนี
15ล่ะ
15 O ตอประตากหมุนหัน
พอพานตัวที่เท่าไหร่จ๊ะ
30 พอพานรางตั้ง
35ตัวที่เท่าไหร่จ๊ะ
35เราเรือพายไป
40ล่ะ
40สอเสือร้านก็นอง
ฟอฟันตัวที่เท่าไหร่จ๊ะ
ฟอฟัน31ฟอไปนาตัง
โอล่ะ
15 โอตะปะตากหมุนหัน
เอ๊ะหมวยหน่อยมีวิธีท่องยังไงจ๊ะ
1 A กอเอ๋ยกอไก่2 B ขอไข่อยู่ในเล้า3 C ขอขวดของเรา4 D คอควายเข้านา5 E คอคนขึงขัง6 F คอระฆังข้างฝา7 P งองูใจกล้า8 H จอจานใจดี9 I สอสิ่งจีรัง10 G ซอช้างวิ่งหนี11 K ซอโซ่ล่ามที12 L ซอกระสือคู่กัน13 M ยอหญิงโสภา4 N ดัสดาสวามพัน5 O ตะปะตางขุนหัน16 T ทาถังเข้ามาลอง17 Q ทนังโทหน้าขาว8 R ทผู้เท่าเดินย่อง19 S งอเน้นไม่งอ20 T ดอเด็กต้องนิมนต์21 U ต่อเต่าหลังตูง22 V ถอถุงแบกโขน23 W ตอทหารอดทน24 X ทอทงคนนิยม25 Y นอหนูควักควาย26 Z บไม้ทับถม27 ปอปาตากลม28 ปอพึ่งคำราง29 พอฝาทนทาน30 พอพานวางตั้ง31 ปอบรรดาตัง32พระสำเภากลางใบ33 มอมาคือข้าว34 ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่35รอเรือพายไป36รอลีตายลา37วอแหวนลงยา38สสมาเงียบเหงา39สลิสีหนวดยาว40สอเสือดาวคะนอง41หอหีบใส่ผ้า42คนจุฬาท่องพยอง43ออ่างแดงนอง44อนุโมตาโต
โอ้เก่งมากตบมือตบมือหน่อยเฮ้
จะบ้าจ้า